สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการกระชับวงข่าว Around the World นะครับ รายการที่จะทำให้คุณนั้นรู้รอบ รู้ลึก รู้ไกล เปลี่ยนเรื่องไกลเป็นเรื่องใกล้ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับคุณกัญญารัตน์พิมพ์สวัสดิ์และก็ผมสิทธิเดชมายาลาภนะครับ วันนี้วันศุกร์สบายๆนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมากมาย หลายเรื่องราวนะครับไม่สามารถอธิบายเป็นเหตุเป็นผลได้ บางเรื่องนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ บางเรื่องเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติด้วยซ้ำวันนี้เราจะใช้วิทยาศาสตร์มาตอบคำถามไขปริศนาเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมนั่งอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ผู้เขียนหนังสือวิทยาตาสว่าง หนังสือที่บอกว่าสามารถใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับ เปิดโปงเรื่องลวงโลกเล่ห์กลลวงนะครับ กระแสหลับหูหลับตาความเชื่อของสังคมไทย ฟังดูก็น่าฟังแล้ว ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกอาจารย์เจตนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับ
อ่ะให้คุณผู้ชมดูนี่คือที่มาที่ไปของหนังสือวิทยาตาสว่างนะคะ
อืม
อยากจะถามอาจารย์เจตว่าเริ่มต้นมาจากไหนอย่างไรเล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึงค่ะ
อืม
คือจริงๆผมก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งนะครับอยู่ในคณะวิทยาศาสตร์จุฬาผมสอนชีววิทยานะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ประมาณช่วง สองสาม ปีก่อนเนี่ยชีวิตผมเปลี่ยนแปลงไปมากเพราะไปยุ่งกับเรื่องเรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่งอืม
ครับก็คือเรื่องเครื่องตรวจระเบิด
อ๋อ
ที่มันลวงโลกชื่อว่า จี ที สองร้อย
ค่ะ
อ่าฮะ
คือตอนนั้นผมกับเพื่อนๆหลายๆคนออกมาช่วยกันเปิดโปงเรื่องนี้ว่าไอ้เครื่องนี้มันใช้ไม่ได้ มันก็เป็น
อืม
อ๋อ
จุดที่เราเริ่มเริ่มสนใจว่าเอ๊ะทำไมมันมีของหลายๆอย่างในบ้านเราแม้แต่ของที่ทางการทหารใช้หรือของที่รัฐบาลซื้อมาใช้ที่มันใช้ไม่ได้ทั้งที่มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์แท้จริงกลไก
อืม อืม
อืม
การทำงานของมันอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้เลยแต่กลับเชื่อ
ค่ะ
อืม
กันว่ามันใช้ได้
อืม
มันเป็นจุดเริ่มของคำว่า
อ๋อ
pseudo science คำที่เราเราได้ยินกันบ่อยในในเมืองนอกแต่เมืองไทยไม่ค่อยได้ยินกันว่า
ค่ะ
ครับ
วิทยาศาสตร์เนี่ยมันเอามาหลอกลวงต่างๆได้
อ๋อเหรอคะ
ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเนี่ยพวกผมก็เลยเริ่มพยายามคุยกันมากขึ้นในอินเทอร์เน็ตในในเว็บไซต์
ครับ
อืมอืมค่ะ
ในห้องพันทิปห้องว่ากอแล้วก็ให้ข้อมูลมากมายเลยในในการคุยกันว่ามันมีตั้งหลายเรื่องเลยนะที่คนเข้าใจผิดๆหรือหรือหลอกลวงขายของกันอยู่หรือแม้แต่เรื่องของสิ่งลี้ลับ
ค่ะ อืม
ครับ
ไสยศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์ได้ในช่วงสองปีที่ผ่านมาก็เราก็พยายามทำอะไรมากขึ้นกว่านั้น
อืม ค่ะ
อย่างเช่นก็คุยกับเพื่อนๆหลายๆคนว่าอยากมีรายการทีวีเป็นของตัวเอง
อืมอืม
อยากจะหาตังค์มาทำรายการเพื่อจะได้มีคนที่เข้าใจง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
มีสื่อที่มันแบกแบกแนวหน่อย
อืม
ก็เลยได้มีส่วนหนึ่งก็มี น้องๆอยู่ที่เว็บไซต์ชื่อวิชาการ ดอท คอม
ค่ะ
เป็นเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ที่มีมานานมากแล้วเป็นเว็บไซต์ทางด้านการศึกษาแล้วเขาก็บอกว่าอ่างั้นผมช่วยแบ่งเงินมาให้พวกพี่ๆก็คือพวกผมเนี่ยล
ครับ
ค่ะ
องทำรายการดูไหม
อ่า
ก็เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าวิทยาตาสว่างมาก่อน
จากตรงนั้น
อืม
ครับคือเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำรายการสักอย่างสั้นๆห้านาทีหกนาทีให้คนดูแล้วอึ้งเลยว่าเฮ้ยวิทยาศาสตร์มันตอบคำถามบางอย่างที่เราไม่เคยรู้แล้วแบบ
อืม
อืมอืมอืม
เหมือนกับเราได้ได้รู้สักทีเนี่ยจะเชื่ออะไรดี
ครับ
อืม
ตอนนั้นก็เลยคิดชื่อกันมาว่าลองชื่ออย่างนี้ดูน่าจะแรงดีวิทยาแล้วตา
อ่า
ตาสว่างนี
สว่างขึ้นมา
อ่า
ค่รับ
นะคะ
วิทยาตาสว่างกับคำภาษาอังกฤษคือ pseudoscience อันนี้เป็นบทบัญญัติทางวิทยาศาสตร์เป็นเป็นคำ
เป็นคำศัพท์
สากลที่เขาใช้กัน pseudoscience
ใช่ครับแต่เชื่อไหมว่าคนไทยแทบไม่เคยรู้เลยเราไม่เคยเรียนคำนี้ในตำราเรียนแล้วแน่ๆเพราะ
ฮะ ครับ
ใช่
มันไม่ใช่สิ่งที่จะมาสอนกัน
ค่ะ
แปลว่า pseudoscience นี่แปลเป็นไทยคือ
ผมจริงๆถ้าแปลตรงๆจะ pseudo แปลว่าเทียม
ฮะ
เทียม
วิทยาศาสตร์เทียมแต่นี้ผมไปแปลให้มันฟังดูแรงขึ้นอีกเป็นวิทยาศาสตร์ลวงโลก
ฮะ
อ๋
อ่า
เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราเราเอาวิทยาศาสตร์มาใช้อธิบายสมมุติว่าเราซื้อนั่นซื้อนี่มาเขาบอกว่ามันใช้ได้สมมติว่ามีมีเครื่องสักเครื่องหนึ่งไปเสียบที่รถยนต์เรา
อ ค่ะ
ครับ
เราบอกเนี่ยรถเราต่อไปจะประหยัดพลังงานวิ่งแล้วจะน้ำมันน้อยลง
อืม
เขาอ้างว่าในนี้มันมีอุปกรณ์ไฟฟ้ามากมายเลยเราก็เชื่อตามนั้นเราใส่ความเชื่อเข้าไปเพราะมันมีคำวิทยาศาสตร์อยู่
ค่ะ อ
มันมีไฟืฟ้ามีพลังงานมีควอนตัมเราก็ใส่เข้าไปปุ๊บ
ม
เอ๊ะแต่เราใช้ไปเดือนสองเดือนไม่เห็นน้ำมันมันจะน้อยลงอย่างที่ว่าเลย
ฮะ
เราถูกหลอกซะแล้ว
อืม เอาโ
เนี่ยคือ
ฮะ
ถ
วิทยาศาสตร์ลวงโลกนะครับ
อ่า นะคะ
ความโชคดีผมก็คือว่าไม่ใช่มีแค่ได้ได้เงินจากน้องที่ทำวิชาการ ดอท คอม มาทำรายการทีวีเล็กๆของเราประมาณสิบกว่าตอนขึ้นมาเราได้ความอุปการะจาก
ค่ะ ค่ะ
magazine ชื่อ All Magazine
ครับ
ซึ่งเป็น magazine ที่มีวางจำหน่ายตามร้านเซเว่
อืม
ฮะ
นของเครือ
ค่ะ
ใช่
ซี พี เนี่ยเขาก็เปิดช่องว่างให้ว่าอาจารย์สนใจมาเขียนเรื่องต่างๆไหมพอรู้ว่าผมมีเรื่องต่างๆในสังคมอยู่เรื่อยๆเลยเรื่อง
ค่ะ อืม
อืม
เครื่อง จี ที สองร้อยเรื่องออกมาเปิดโปงว่ามีโรงเรียนอ้างว่าสอนแล้วมีพลังจิตได้
อืม
อืม
ในในบ้าน
อืม
อืมอืมอืม
เราซึ่งก็เกินคาดว่ามีอย่างนี้เขาบอกว่าอาจารย์งั้นเอาคอลัมน์ไปคอลัมน์หนึ่งแล้วกันชื่อคอลัมน์คิดอย่างวิทยาศาสตร์
อืมอืม
อ่าก็ไปตามอ่านดูในนั้น
อืม
ครับ
ได้นะคะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นของหนังสือครับเพราะว่า
อืม
ค่ะ
หนังสือนี่จริงๆก็คือการรวบรวมเนื้อหาจากคอลัมน์นั้นในในหนึ่งปีที่ผ่าน
อืม
อืม
มาเนี่ยจนกลายเป็นหนังสือเล่มนี้
อ่ะ
ฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จะมีทั้งคอลัมน์ที่ผมเขียนแล้วก็
อืม
ค่ะ
มีทั้งตัวซีดีที่รวบรวมรายการวิทยาตาสว่างไว้ด้วย
โอ้โหที่มาที่ไป
อืม
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปตามดูผลงานของอาจารย์ทั้งในรายการโทรทัศน์ในหนังสือต่างๆ
ครับ
อืม
ด้วย
ครับ
น่าสนใจน่าสนใจมากๆแต่ว่าตอนนี้เราคงต้องพักโฆษณาสักครู่แต่ว่ากลับมาเนี่ยจะมาพูดคุยกันแต่ละประเด็นเลยถึงทั้งเรื่องความเชื่อทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและบางอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินั้นมันจะตอบโจทย์ผ่านทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างไรได้หรือไม่พักสักครู่กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ
นะคะ ใช่แล้ว อืม ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของกระชับวงข่าว Around the World นะครับผู้ชมครับเราก็ยังนั่งพูดคุยอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ผู้เขียนหนังสือวิทยาตาสว่างวิทยาศาสตร์ที่สามารถนำมาเปิดโปงเรื่องลวงโลกเลขกลโกงได้เราเกริ่นนำในตอนรายการในช่วงแรกแล้วช่วงที่สองนี้จะมาเจาะในเรื่องของแต่ละเรื่องเลยที่เป็นปัญหาคาใจของเราเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องระดับชาติซึ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับเป็นเรื่องของการที่
ค่ะ
นาซา นั้นจะมาสำรวจชั้นบรรยากาศในประเทศไทยเรื่องนี้ระดับชาติระดับโลกเลยก็ว่าได้อาจารย์มีมุมมองในเรื่องนี้อย่างไรฮะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่เกริ่นว่าหนังสือเนี่ยผมได้ความโชคดีว่าได้พื้นที่ของ All Magazine ในการเขียนเรื่องต่างๆที่ผมอยากจะเขียนได้
ครับ
ฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมอึดอัดอั้นตันใจกับเรื่องนาซาสำรวจบนชั้นบรรยากาศมาก
ค่ะ
ผมบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยโดนเชื่อมโยงไปในมุมที่แปลกๆไปหลายอย่างในบ้านเราเรื่องไสยศาสตร์บ้างเรื่องการหลอกลวงหรือแม้แต่เรื่องการเมือง
ครับ
อืม
ณขณะนั้นนะประเด็นนาซากลายเป็นเรื่องการเมืองทั้งที่มันเป็นการสำรวจถึงเชิงวิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ค่ะ
นะครับผมก็ได้เขียนบทความตรงส่วนนี้
อืมอืม อืม
ว่าจริงๆแล้วเพื่อให้คนไทยทั่วๆไปรู้ว่าเขามาทำอะไรกันแน่
อื
แล้วเราผมผมเคยให้ฟังก็ได้ว่ามันไม่ใช่การเราเห็นภาพเหมือนกับจะมีฝรั่งสองร้อยคนบุกเข้ามาแล้วสอดแนมมา
ม ใช่ใช่
อืมอืมอืม
อยู่ที่อู่ตะเภาผมอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการวิจัยระยะยาวจากของกลุ่มในประเทศ Southeast Asia อาเซียนเนี่ย
อืม
อืม
คนไทยคนเขมรคน
อืม
กัมพูชาคนเวียดนามคนฮ่องกงคนจีนก็มีอยู่ในทีม
อืม
ค่ะ
วิจัยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นการวิจัยที่ใช้เงินมากคือพันกว่าล้านบาท
อืม
อืม
ในการที่จะบินสำรวจด้วยเครื่องบินสามลำพร้อมๆกัน
ค่ะ
มีฐานเก็บข้อมูลจากทางทางข้างล่างแล้วก็มีดาวเทียมจากข้างบนอีก
ครับ อืมอืม
อธิบายในเชิงของของความรู้ทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นในหนังสือเพื่อให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการเมืองอย่างที่ว่า
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งน่าน่าเสียดายว่าในในช่วงเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสที่ทางสายของนักวิทยาศาสตร์แท้ๆเนี่ยได้ออกมาเล่าเรื่องพวกนี้เลย
อืม
กลับกลายเป็นสายการเมืองที่เอาข้อมูลที่อาจจะผิดพลาดทั้งสองฝ่ายเนี่ยในการเล่าและสุดท้ายที่น่าเสียดายคือล้มไปเลย
อืม
และคงจะไม่ได้กลับมาง่ายๆแล้วโครงการนี้
อ๋อ โอ้ นะคะอาจารย์เสียดายเลยอ่าหลายคนก็ไม่ทราบก็เชื่อตามกระแสที่มันออกมาตามสื่อต่างๆที่มีการออกข่าวออกไป
ครับ
อืมอืมทุกอย่างมันก็ถูกการเมืองชี้นำไป
นะคะอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เรื่อยๆอ่ะไม่พูดดีกว่านะเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
ตาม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 ที่เป็นที่อยู่ในประเทศอันนี้เบื้องต้นเดี๋ยวในในหนังสือมี
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า อ่ะ ครับ
มีครับ
อ่านะคะเรื่องที่สองค่ะกลับมาที่ความเชื่อของบ้านเมืองไทยเรา
อ่ะ ครับ
วิทยาศาสตร์กับความเชื่อนะคะว่าเราเอาเรื่องชัตเตอร์ก่อนเลยได้ไหม
โอ
ชัตเตอร์
ได้ไหมนะคะอ่ะ
้
กดติดวิญญาณ
อ่าให้อาจารย์ลองบอกถึงแนวทางหรือว่าที่มาที่ไปอ่ะอธิบายเลยดีกว่ามันคืออะไรคะ
คือต้องบอกก่อนว่าในมุมมองของวิทยาตาสว่างเองหรือมุมมองของพวกผมที่ทำเรื่องพวกนี้เองเนี่ยเราจะไม่ต้องการจะไปค้านความเชื่อของใคร
ครับ
ค่ะ
ฮะฮะ
แล้วเราสังเกตว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่มีเรื่องของความเชื่อต่างๆค่อนข้างเยอะ
ครับ
อืม
มากเราบอกว่าถ้าคุณเชื่อก็เชื่อไปไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณเริ่มไม่เชื่อแล้วคุณอยากได้คำตอบเราจะช่วยหาคำตอบให้
อืม
อืม
นี่คือมุมของเรา
คำตอบส่วนหนึ่งที่สามารถพูดได้ตรงนี้
ฮะ
ใช่ครับอย่างอย่างกรณีสมมติถ่ายภาพมาเนี่ยนะครับ
คือ ค่ะ
ฮะ
เออแต่มีข่าวลงหนังสือพิมพ์ว่ามีภาพแล้วมีอะไรปรากฏอยู่ด้วย
อ่
ฮะ
มีเงาวิญญงวิญญาณ
า
ฮะ
มี
ค่ะ
ฮะ
เป็นทีเป็นผีเลยเนี่ย
ฮะ
ถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราคิดแบบวิทยาศาสตร์ได้เราต้องชั่งใจก่อนเรา
อืมอืม
ว่า
ต้องฉุกคิดก่อนว่ามันควรจะเป็นอะไรบ้าง
อ๋
อ่า
เบสิกง่ายสุดเลยตอนนี้ที่เจอกันบ่อยที่สุดก็คือมันเป็นแอปพลิเคชันมือถือ
อ อ๋อ
อ๋อที่เป็นมนุษย์ต่างดาวอันนั้นก็ชัดเจนอันนั้นชัดเจน
มันต่างดาวเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องขำมากว่าลงหนังสือพิมพ์ได้ยังไงใช่
ฮะ
อื
ไหมครับหรือ
อันนั้น
ม
บางอย่างเนี่ย
ก็อาจจะหวังผลในการขายหนังสือพิมพ์ก็เป็นไปได้
ใช่
นะฮะอืม
อืม
ซึ่งพวกนี้เราต้องให้ความรู้ที่เท่าทันกับกับประชาชนทั่วๆไปว่าอย่างนี้อย่างนี้ตัดเคสนี้ออกไปได้ไม่ใช่เคสที่จะมาคุยกัน
อืม ครับ ฮะฮะ
ค่ะ
เออสมมุติว่าถ่ายแล้วมีเป็นดวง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 เกิ
อ่า
ครับ
ดขึ้น
ค่ะ
อันนี้ผมก็ทำให้ดูในรายการวิทยาตาสว่างผมว่าผมก็ทำได้
ทำได้
มันก็โผล่มาให้ดู
ฮะ
แล้วถ้าอยากรู้มันคืออะไรเดี๋ยวลองดูในหนังสือว่าอธิบายได้อีกทีหนึ่งแต่เป็นของที่วิทยาศาสตร์เองจำลองมันขึ้นมาได้
ฮะ
อ
ถ้ามันจำลองขึ้นมาได้มันก็ย่อมไม่ใช่วิญญาณไสยศาสตร์ใดๆ
ื ม
อืม
นะครับ
อืม
หรืออีกอย่างที่เราชอบพูดกันก็คือว่ามันเป็นอุปทานหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
อุปทานนี่สำคัญบางบางครั้งบางคนเรายอมรับไม่ได้กับเรื่องอุปทานแต่มนุษย์เราโดนสมองเราโดนสร้างแบบแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อืม
ก็คือเรามักจะจำภาพต่างๆไว้ เราสมมติเราจำภาพต่างๆไว้เสร็จแล้วเรามีมโนทัศน์ตามมาด้วยเกิดสมมติผมบอกว่าผมไปถ่ายรูปรูปหนึ่งผมดูให้ตายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม เนา
อืม
อ่าแต่สมมติว่าเกิดมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังก่อนรู้ไหมมุมที่ถ่ายตรงนี้มีคนเคยตายอยู่นะเขาผูกคอตายมัน
ะ
อืมอืม
มีเงาอยู่ข้างหลังผมก็จะเริ่มเห็นเงาเอ๊ะเงาเงาแถวๆนี้มันน่าจะเป็นรูปคนหรือเปล่าคือจินตนาการเราจะ
เนาะ
อืม
ตามข้อมูลที่ใส่ให้เราเราเรียกว่ามโนทัศน์หรือ
อื มอืม
แล้วภาพมันจะออกมาในนั้นแล้วเราก็จะเห็น
perception จากตอนแรกที่เราไม่เคยคิดมันอาจจะมีอยู่แล้วเป็นลายเป็นเงาแต่เราไม่เคยคิดมันผมมีตัวอย่างหนึ่งแต่ไม่อยู่ในหนังสือคือว่ามีภาพถ่ายเป็นหลวงพี่แล้วก็อยู่กับ
ค่ะ
อืม
แบบญาติญาติถ่ายรูปกัน
อืม
อืม
แล้วหลวงพี่เนี่ยตามคำเล่าลือคือลูกพี่สักสักรูปพญาลิงลมไว้ที่ไหล่
ครับ
อ๋อ
นะครับแล้วถ่ายมาเนี่ยเป็นรูปเงา
โอ
หัวพญาลิงลมออก้มาขึ้นข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเหมือนกัน
อื ม
อืม
ภาพเนี่ยใครดูก็ทุกคนตกใจมาก
อืมอืม อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วไปนั่งดูดีๆนั่งดูดีๆนั่งดูดีๆก็จะรู้ว่าไม่ใช่พญาลิงลม
อืม
จริงๆเป็นก้นคน
จริงเหรอคะอาจารย์
นี่ก็กลายเป็นอย่างนั้นไปก็คือว่ากลายเป็นว่าคนอยู่ข้างหลังแล้วคนลุกขึ้นมาแล้วหันก้นให้กับกล้องแล้วกลายเป็นว่าพอมีก้นมีขากางเกงมีรอยพับต่างๆพอจินตนาการเราเนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครเคยเล่าให้เราฟังเราก็เห็นเออก็คงเป็นก้นคน
มันก็เป็นลักษณะคล้าย
อ๋อ
ผมผมไปทำการสำรวจด้วยกันผมไปผมเดินสายบรรยายไปเรื่อยๆผมก็ไปเล่าให้เด็กฟังผมฉายรูปนี้เด็กกลัวกันระนาวเลยเพราะผมเล่าให้ฟังก่อนว่ามีพญาลิงลมแต่พอเล่าว่าเป็นก้นคนเท่านั้นแหละตกใจกันแล้วก็ขำกันมากๆเลย
อืมอืม เหรอคะ อืม อืม อืม
อันนี้แสดงว่าจริงๆอยู่ที่มโนทัศน์ของเราเอง
แสดงว่ามโนทัศน์ของมนุษย์เราเนี่ยรุนแรงมากเลย
ๆถูกชักจูงได้อย่างง่ายดาย
ใช่ ใช่
โอ้โหอ่ะผ่านไปสำหรับชัตเตอร์คุณสิทธิเดชมีเรื่องอะไรจะถามเพิ่มเติมคะ
มีเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่งจากอาจจะมีเทศกาล
ครับ
มากมายนะฮะที่มีการใช้ของมีคมทิ่มแทงไปที่ปากบ้างที่ลิ้นบ้างตัวนี้ที่เรา
ครับ ครับ
อืม
เห็นตามสื่อโทรทัศน์ต่างๆจากต่างประเทศบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ทางวิทยาศาสตร์อธิบายยังไงว่าทำไมเขาไม่เจ็บปวดเหรอหรือว่าแผลมันจะ
อืม
ฉกรรจ์ขนาดไหนแล้วจะรักษากันยังไงแล้วก็ก็เดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับจริงๆต้องบอกว่าจะบอกว่าเขาไม่เจ็บเลยก็ไม่ใช่มันก็มีความเจ็บปวดได้ครับในการที่ทำพิธีกรรมพวกนี้หนึ่งก็คือต้องมีความศรัทธาอย่างแรงกล้า
ฮะ ครับ
อืม
ครับ
อันนี้ต้องยอมรับอยู่ๆถ้าเราลงไปทำเองเนี่ยเราคงไม่กล้า
ครับ
ใช่
ไม่ใช่บอกว่าจะไม่เจ็บนะฮะแต่เราไม่กล้าแต่เขาต้องมี
อื
อืมอืม
ม
ความศรัทธาก่อนที่เขาจะกล้าเสี่ยงทำพวกนี้ไป
อืม
อืม
ทีนี้แต่ละอย่างเองมันก็มีคำอธิบายอยู่บ้างแล้วผมพูดง่ายๆอย่างเช่นกรณีของมีการทำเป็นพื้นแล้วก็มีถ่านต่างๆแล้วก็เป็นไฟเหมือนไฟลุกๆอยู่
ใช่มีไฟ
ฮะฮะ
เนี่ยครับ เออร่างกายคนเราเนี่ยถ้าเกิดเราเอาความร้อนนะครับแล้วก็โดนกับร่างกายเรานานๆจนความร้อนแผ่เข้ามาถึงถึงผ่านชั้นผิวหนัง
อืม
ค่ะ
เข้าถึงเนื้อข้างในได้เนี่ยเราก็จะร้อนเจ็บปวด
ครับ
ใช่
ทรมานจนนั้นเป็นแผลผุพองได้แต่ถ้าผ่านเร็วพอเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ อ๋อแม้ว่าจะร้อนแค่ไหนก็ตาม
ฉะนั้นผมเวลา อ่าประมาณนั้นครับแล้วผมผมไปสาธิตให้เด็กๆดูเนี่ยผมก็ให้ดูเลยว่าผมเอาไฟแช็กมาหนึ่งอัน นะครับบอกแต่บอกเด็กก่อนนะว่าอย่าทำเลียนแบบนะอันนี้เป็นการทดลองให้ดูนะแต่อย่าทำเลียนแบบเอาไฟแช็กมาหนึ่งอันแล้วผมบอกผมศักดิ์สิทธิ์นะ
อืมอืม อืม
บอกเอาไฟแช็กลนมือให้ดูเลย
อืม
เผามือให้ดูเลยแล้วผมไม่เป็นไรเลย
อื
อื
เพราะว่ามันเร็วพอ
ม
ฉะนั้นคำอธิบายเดียวกันคือถ้าผู้ทำพิธีกรรมตรงเมื่อกี้มีความกล้าเพียง
อืม
อื
พอแล้วเดินผ่านด้วยความเร็วที่เพียงพอ
ม
อืม
ความร้อนยังไม่เข้าสู่ผิวหนังเขาเขาก็ไม่เป็นไรครับ
อืม อ๋อก็ไม่เป็นไร
แม้กระทั่งที่เป็นลักษณะของของแข็งที่แบบเป็นดูของมีคมอย่างเช่นวักเศษแก้วต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อถ้าเราเคยเห็นโยคีนั่งบนเตียงที่เป็นตะปูเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเคยเห็นป่ะ
โอ้นั้นอธิบายได้ง่ายมากฮะฮะ
ครับมันเป็นเรื่องของการกระจายแรง
อ๋
อืมอืม
ครับฉะนั้นมันมีมันมีของคมๆต่างๆสมมติว่ามีมีตะปูอยู่อันเดียวแล้วโยคีไปนั่งหรือไปเหยียบไปเนี่ยฮะทะลุ
อ
จะโยคีหรือใครก็
แน่
อ๋
ทะลุ
ทะลุแน่แต่ถ้าเยอะๆเนี่ยครับแล้วลงไปนอนไปนั่งเนี่ยมันกระจายแรงได้ทั่วๆกันเช่น
อ
อ่า
เดียวกันถ้าทำพื้นไว้แล้วถ้ามีเป็นเศษแก้วต่างๆเดินผ่านเร็วๆพอมันจะกระจายแรงได้
อื
ครับ
อืม
การแทงของแข็งของของมีคมเข้าปากก็ทำได้แต่ต้องแทงจากข้างนอกเข้าข้างใน
มอ่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าแทงจากข้างในเข้าข้างนอกแผลมันจะหายยากมากอันนี้ก็จะเป็นแผลจริงแต่ว่าก็จะเป็นแผลที่หายง่ายหน่อย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นชิ้นใหญ่มากๆจริงๆเขาต้องมีการแอบตัดไว้ก่อน
อ
แอบตัดตั
อันนี้จะเป็น
ื
ก็
ดนี่คือไง
ม
คือมีการผ่าเลยฮะแล้วก็เย็บเย็บเก็บไว้แล้วก็เป็นช่อง
อ๋อผ่าเพื่อเพื่อเปิดช่องให้แล้วก็ใส่เข้าไป
ฮะไม่งั้นใหญ่ไม่พอแต่ถ้าเป็นเหล็กแหลมๆเล็กๆเนี่ยนะฮะสามารถแทงได้เลยฮะก็ก็เจ็บเจ็บจริงแต่ว่าอยู่ที่ความกล้าของเขาเองด้วย
เจ็บจริง โดยความศรัทธาอีกนะคะอ่ะแล้วก็เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ทราบกันว่าด้านความเชื่อด้านวิทยาศาสตร์เป็นอย่างไร
ใช่ครับ
อืม
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามีตัวอย่างอื่นมาฝากอีกสักครู่ค่ะ
ครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของกระชับวงข่าว Round the World นะครับผู้ชมครับเราก็ยังนั่งพูดคุยอยู่กับอาจารย์เจษฎานะครับก็พูดกันถึงหลากหลายเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็สามารถที่จะอธิบายได้ในเชิงของวิทยาศาสตร์นอกเหนือจากที่เราพูดคุยไปแล้ว
ใช่ อืม ค่ะ
มีเรื่องอะไรบ้างครับ
จริงๆใน
ลอง
อาจารย์
หนังสือ
ยกตัวอย่าง
นอกเหนือจากนี้
นี้ก็มีอีกหลายประเด็นมากเลย
ให้เรา
ฮะ
ค่ะ
และรวมทั้งในวิดีโอที่ว่าไปครับเอออย่างเช่นเมื่อกี้เราพูดถึงพิธีกรรมว่าทำไมบางคนเขาสักยันต์เนี่ยแล้วทำไมถึงฟันแทงไม่
ฮะ
อ่า
เข้าผมก็แสดงให้ดูเลยว่าจริงๆมันมีทริคอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าหรือถ้ามี
อ่า
อ๋อ
พิธีกรรมบอกว่าเอาเอามือแบบมีต้มน้ำมันร้อนๆเนี่ยแล้วเอามือลงไปจุ่มน้ำมันเนี่ยแล้วทำไมไม่เป็นไร
อืม
ผมก็บอกมีวิทยาศาสตร์อธิบายได้นะครับเออในเรื่องอื่นๆก็จะมีอีกหลายๆเรื่องปรากฏการณ์พญานาคในบ้านเราก็จะพูดกันค่อนข้างเยอะ
อืม อ๋อ ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่
เราก็พยายาม
อืม
ใช่
ไม่แตะว่าความเชื่อว่าคุณพญานาคมีจริงหรือเปล่าแต่เราถามว่าถ้าคุณเห็นมันเหมือนกับมีคลื่นคลื่นอยู่ที่ตรงตรงกลางน้ำเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
อ่า ค่ะ
อืม
บั้งไฟพญานาคที่ไปดูๆกันเนี่ยผมก็อธิบายไว้ว่าจริงๆแล้วผมคิดว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
อ๋อ เหรอแล้วรอยที่ขึ้นตามรถก็มีไหมคะ
มีครับอันนี้ก็อธิบายไว้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรแล้วบอกให้ให้ดูเลยว่าทำเองก็ได้
อ๋อ อือหือเอาแล้วเอาแล้วนะคะ
นะอย่างนี้เป็นต้นครับ
หนังสืออยู่ไหน
อ่ะมี ค่ะอ่ะเพราะฉะนั้น
หนังสืออยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะอ่านแล้วฮะ
พรุ่งนี้ดีกว่าค่ะอาจารย์ลองแนะนำคุณผู้ชมจะไปพบ
เออ ครับ
รายละเอียดหนังสือเรื่องนี้กับอาจารย์ได้
ก็หนังสือก็จะเปิดตัวเป็นครั้งแรกครับที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับแล้วก็ประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามเนี่ยผมก็จะขึ้นเวทีแล้วก็มาสัมภาษณ์คุยกันกับหนังสือเรื่องนี้นะครับก็ใช้ที่เวทีเอเทรียมของที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับ
อืม ฮะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็จะไปอยู่ที่ตรงศูนย์ของบูธของโพสต์บุ๊กนะครับก็เป็น
ครับ
อืม
โพสต์อ่า บูธ ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ Plenary Hall นะครับก็หวังคงคงจะได้เจอกันในงานครับ
ค่ะ อืม นะคะ เวลากี่โมงนะคะอาจารย์
ก็ตั้งแต่บ่ายสองครับถึงบ่ายสามครับ
อ่านะคะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมงานสัปดาห์หนังสือครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นี้งานจะเริ่มต้นนะคะ จริงๆวันนี้วันแรกนะคะ ก็ของอาจารย์เนี่ยจะไปพบกันได้วันพรุ่งนี้บ่ายสองถึงบ่ายสามนะคะ ที่บูธของ Postbook คือ ดี ศูนย์ หนึ่ง
ครับ
ครับ
นะคะอ่าห้อง Plenary Hall ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะเรียบร้อย
ต้องรอเลยไม่อยากรอแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยหลังกล้องนะคะใช่นะคะ
อยากจะรู้คำตอบแล้วนะอีกพรุ่งนี้นะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาเป็น
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
เกียรติในรายการขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ และวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เราทั้งสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ